อ่ะเรื่องนี้ก็เป็นเรื่อง เรื่องของความภาคภูมิใจเล็กๆหนึ่งอย่างที่จะมาเล่าให้ฟัง <laughs> ก็หลายปีมาแล้วก็แบบว่าเออไปกินเหล้าที่ผับกับเพื่อนอะไรเงี้ยแล้วก็แบบกินเหล้ากินเหล้าเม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 าเต้นเต้นเต้นเพื่อนแก๊งนี้ก็คบกันมาตั้งแต่มหาลัยแล้วชื่อว่าแก๊งกะหรี่ซึ่งก็ไม่ใช่กะหรี่จริงแต่ว่านับถือว่าแบบเฮ้ยฉลาดอะแบบได้เงินจากสิ่งที่พวกกูแม่งแบบทำกันอยู่ฟรีๆอะไรเงี้ยวันรุ่งขึ้นผู้ชายไม่โทรหาก็เสียใจอะไรเงี้ยแบบโง่ชิบหาย ก็แบบ กินเหล้ากินเหล้ากินเหล้าพอแบบว่า ห้าทุ่มสี่สิบห้าเฮ้ย ไม่ได้แล้วมึงเดี๋ยวกูกลับบ้านเดี๋ยว บี ที เอส หมดก็แบบว่าอ่ะเมาอย่างมีสติก็แบบขึ้น บี ที เอส ก่อนที่มือถือจะแบตหมดก็แบบอุ้ยโทรบอกพี่ก่อนให้พี่มารับที่ บี ที เอส หมอชิดตอนนั้นมันยังอยู่แค่หมอชิด แล้วก็แบบ พอขึ้นมาถึง บี ที เอส เท่านั้นแหละแบบที่แดกๆมาคือแบบ โดนกระแทกแบบอุ้ยเมาเมาเดินเซเดินเซอีพนักงาน บี ที เอส ก็แบบปี๊ปี๊อย่าอย่าล้ำเส้นอย่าล้ำเส้นกูก็แบบพยายามยืนอย่างมีสติจนมาถึงหมอชิดได้ก็ลงมาข้างล่างลงบันไดมารอมันจะมีตอคอนกรีตโง่ๆอยู่ที่ตีนบันไดแล้วก็แบบว่าเออเราก็แบบเออมันเปลี่ยวเลยเที่ยงคืนไปแล้วอะไรเงี้ยแบบไม่มีใครเลยอะไรเงี้ยก็มานั่งตรงที่มันเออมีแสงสว่างอะไรเงี้ยแล้วก็แบบโอ้โหเมาเมานั่งอยู่ที่ตอแล้วก็แบบ อ้วก อ้วกแบบ อ้วกแบบอ้วกแบบ The Exorcist มึงอ้วกแบบว่าอ้วกคือรายล้อมกูเป็นรัศมีศักดิ์สิทธิ์ครึ่งวงกลมรอบตัวแล้วฉันก็แบบว่าโอ๊ยวันนั้นคือแบบ ยังอยู่สมัยแบบผมสั้นย้อมโกรกทอง วันนั้นก็แบบใส่ชุดเก่งแขนกุดกางเกงขายาวบานๆอะไรเงี้ยฉันก็แบบว่าพับขากางเกงขึ้นมาอยู่ที่เข่า อ้วกแบบมีสติไงกลัวแบบขากางเกงจะราอ้วกกูแบบนั่งรอนั่งรอเมื่อไหร่จะมาอะไรเงี้ยแบบโอ๊ยไม่ไหวแล้วเมา เสร็จปุ๊บ จังหวะที่ไม่มีใครเลยเนี่ยก็มีคนคนนึงเดินมา ฉันก็แบบว่าก้มหน้าก้มหน้าแบบไม่อยากมองหน้าแบบอายอ้วกตัวเองอะไรเงี้ยสักพักมาหยุดอยู่หน้ากองอ้วก กูก็เงยหน้าขึ้นมาแบบเฮ้ย คือเหี้ยอะไรวะ เป็นผู้ชายคนนึงใส่แบบ เสื้อเชิ้ตผูกไทใส่แว่นเหมือนหิ้วกระเป๋าคอมเหมือนแบบเพิ่งกลับมาจากออฟฟิศกูแบบออฟฟิศอะไรเที่ยงคืน ก็มาหยุดอยู่ที่กองอ้วก เราก็เฮ้ยอะไรวะ มันก็ น้อง น้องพี่เห็นน้องแล้วแบบ เออมันใช่เลยอะน้องไปกับพี่ไหมเดี๋ยวพี่ให้แปดพัน กูเงยหน้าขึ้นมาแบบ เฮ้ยมึงมึงชวนกูเหรอ คือแบบมองซ้ายมองขวาไม่มีใครเลยไม่มีใครเลยแล้วกูก็แบบ เฮ้ย แปดพัน เฮ้ยแปดพันเรทมันเท่าไหร่วะปกติ คือกูจะ Google ก็ไม่ได้แบตหมดแล้วคือในใจตอนนั้นคือแบบเออแบบแอบดีใจนิดนึงคือแบบไอ้เหี้ยมีคนคิดว่ากูเป็นกะหรี่คือปกติมีแต่คนนึกว่าเป็นกุยนึกออกไหมแล้วก็แบบว่าเฮ้ยไม่ได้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 ฉันก็แบบว่า ต้องบอกปฏิเสธต้องบอกปฏิเสธฉันแบบว่าโอ้ยคิดคิดคิดใหญ่เลยแล้วคือแบบนั่นมึงเป็นความเหี้ยนะคือผู้หญิงไม่ต้องคิดอะไรแบบนี้คือถ้าเป็นผู้ชายนี่มึงก็บอกปัดไปเลยนึกออกไหมแต่เป็นผู้หญิงนี่กูก็แบบไอ้เหี้ยไม่มีใครเลยมีแต่กูอะไรเงี้ยคือถ้าแม่งบอกปัดไปแล้วไม่พอใจจิกหัวกูลากเข้าพุ่มไม้กูเสียทั้งตัวเสียทั้งตังเลยนะมึงกูก็เลยแบบคิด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 เมาก็เมาปุ๊บคิดได้กูก็แบบ ขอบคุณค่ะพี่คือแบบกูกูไหว้ด้วยนะเป็นแบบว่ามีบุญมีคุณที่แบบมาชวนอะไรเงี้ยกูแบบขอบคุณค่ะพี่แต่ว่าหนูไม่ได้ทำทางนี้พี่พี่เดินไปนิดนึงเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวมีคนแบบ เดี๋ยวมีคนเขาทำอยู่พี่นะไปข้างหน้าเนี่ยหนูพ่อหนูจะมารับแล้วเนี่ยเดี๋ยวพ่อมาพี่ไปก่อนโชคดีอะไรเงี้ย กูก็ว่ากูเออคำตอบกูดีใช้ได้อะไรเงี้ยอืม เพื่อนเคยบอกว่าเนี่ยแถว บี ที เอส เนี่ยจะมีคนมานั่งกลางคืนจะมาแบบยืนยืนรอลูกค้ากูไม่เคยคิดว่าแบบเฮียจะถูกคิดว่าเป็นหนึ่งในนั้นอะไรเงี้ยเสร็จปุ๊บกูก็ คิดว่าคำตอบกูเคลียร์แล้ว ปรากฏว่าไม่ไปว่ะพี่เขาก็แบบ เฮ้ยไม่อ่ะน้องเนี่ยแหละแบบสเปคเลยแบบ มามาเดี๋ยวพี่ให้หมื่นนึง เฮ้ยคือแบบเดินล้ำเข้ามาในกองอ้วกออร่าศักดิ์สิทธิ์เลยนะเว้ยกูก็แบบเฮีย นอกจากจะไม่กลัวอ้วกกูแล้วมึงยังอัพอีกมึงอัพราคากูอีกกูก็นึกในใจแบบเฮ้ยเฮียเริ่มหวั่นไหวเอาไงดีวะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้กูก็แบบโอ๊ยพี่ไม่เป็นไรค่ะไม่เอาจริงอะไรเงี้ยมันก็แบบปัดไปปัดมาอุ้ยมึงไม่เป็นไรค่ะพี่โอ๊ยมาเดี๋ยวให้หมื่นนึงโอ้โหเออไม่เอาค่ะไม่เอาพี่อ่ะเดี๋ยวพี่ให้หมื่นสองหมื่นห้าอัพไปอัพมาค่าตัวกูอยู่ที่สามหมื่น เฮ้ย กูคิดเลยอ่ะคือแบบเออมันมึงมึงไม่คิดเหรอสามหมื่นนี่กูหาทั้งเดือนเลยนะสามหมื่นแล้วคือแบบไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยสามหมื่นเลยเหรอวะแล้วคือแบบ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แล้วก็คือแบบว่าในใจนี่คือแบบไอ้เหี้ยมึงมีตังค์จริงหรือเปล่ากูพามึงไป เอ ที เอ็ม เลยมึงไปกดเลยมึงมีตังค์ให้กูจริงหรือเปล่าแต่ก็แบบไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แม่งไม่มีหรอกอ่ะกูก็แบบว่า เออไม่เอาไม่เอาเออกำลังแบบไอ้เหี้ยชะเง้อชะเง้อมองพี่กูแบบยื้อกันจน ยื้อกันจนแบบกางเกงราอ้วกหมดแล้วมึงกูแบบโอ๊ยเอาไงดีอะไรเงี้ยแล้วพี่ก็แบบ เดชะบุญกูชะเง้อชะเง้อรถมาพอดีกูแบบโอ๊ยพี่คะขอโทษด้วยพี่สาวมาแล้วไปก่อนนะครับกูทะลุวิ่งทะลุกองอ้วกขึ้นรถไปเลยพี่สาวกูก็หันมาเสียเหม็นอ้วกกูกูแบบมึงออกรถมึงออกรถเดี๋ยวกูล้างรถให้มึงออกรถเดี๋ยวนี้อะไรเงี้ย พี่ก็ขับรถออกไปทิ้งพี่ผู้ชายคนนั้นไว้ในกองอ้วกของกูอะไรเงี้ยก็ครั้งแรกก็ผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ ก็ที่บอกว่าเป็นครั้งแรกเนี่ย ก็หมายความว่ามีครั้งที่สอง ไม่ได้บอกว่าครั้งหนึ่งถูกไหมก็เออเดี๋ยวคลิปหน้ามาเล่าเรื่องครั้งที่สองให้ฟังแล้วกันก็คลิปนี้เอาเท่านี้ไปก่อนก็ ใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะครบพันคนเมื่อไหร่กูจะได้เลือกหน้าปกได้ด้วยตัวเองสักที สวัสดีนามัสเต